ค่ะกราบสวัสดี เอฟ ซี ช่องหมึกสาระจับฉ่ายนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้ด้วยนะ วันนี้เราก็ลงให้เหมือนเดิมนะคะ คือลาว วี ไอ พี วันที่ สิบ นะคะ เราจะให้ทุกคนวิ่ง หก ลูดหนึ่งนะคะ ทำการจับมัดวินให้หมดเลยนะคะ จะได้เด่นสองตัวบนล่างนะคะ ชุดเจาะจะให้เป็น หนึ่ง สี่ หนึ่ง สาม แล้วก็ สิบสอง นะคะ ทำการวิ่งบนรุ่นล่างตัวเดียวให้เป็นหนึ่งเด้อจ้า ต่อมาลาวสตาร์ วี ไอ พี วันที่สิบนะ เราจะให้วิ่งสี่ลูดหนึ่งนะคะ ทำการจับมัดกันให้หมดเลยค่ะ จะได้เด่นสองตัวบนล่าง ชุดเจาะให้เป็น สิบเจ็ด สิบหก สิบห้า นะคะ เลขสามตัวให้เป็นดังนี้ แล้วก็วิ่งบนรูดล่างตัวเดียวให้เป็นหนึ่งนะ ถ้าไม่ชอบเลขหนึ่งให้เอาเลขสี่ไปวิ่งแทนนะคะ แล้วก็เอ้ยให้เอาเลขสี่ไปรูดนะ แล้ว แล้วเราก็มาวิ่งหนึ่งแทน แล้วแต่ทุกคนจะชอบนะ ต่อมาดาวโจนส์ วี ไอ พี วันที่สิบเอ็ดนะคะ จะให้ทุกคนวิ่ง หนึ่ง รูดสองนะคะ ทำการจับมัดวินให้หมดเลยจ้า จะได้เด่นสองตัวบนล่างนะคะ แล้วก็ตัวเจาะให้เป็น สอง ห้า สอง สี่ สอง สาม เลขสามตัวจะให้เป็นดังนี้เลยนะจ้า นะคะ แล้วก็ฟันวิ่งบนรูดล่างตัวเดียวให้เป็นสองเด้อ ต่อมาดาวโจนส์สตาร์วันที่สิบสอง เอ้ยวันที่สิบเอ็ดติ วันที่สิบเอ็ดนะ เราจะให้ทุกคนวิ่งแปดรูดศูนย์นะทำการจับมัดวินให้หมดเลยเด้อจ้า จะได้เด่นสองตัวบนล่าง ชุดเจาะจะให้เป็น ศูนย์ สาม ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง นะคะ เลขสามตัวก็จะให้เป็นดังนี้ได้เลยนะคะ แล้วฟันวิ่งบนรูดล่างตัวเดียวให้เป็นศูนย์เด้อ ถ้าใครไม่ชอบเลขศูนย์นะ ให้เอาเลขแปดไปรูด แล้วก็มาวิ่งเลขศูนย์แทนนะคะ ต่อมาจะเป็นดาวโจนส์ปกติของวันที่สิบเอ็ดนะคะ เราจะให้ทุกคนวิ่งสามลูดแปดนะคะ ทำการจับมัดวินให้หมดเลยค่ะ จะได้เด่นสองตัวบนล่างนะคะ ชุดเจาะให้เป็น แปด ห้า แปด หก แล้วก็ แปด เจ็ด นะคะ เลขสามตัวให้เป็นดังนี้ วิ่งบนรูดล่างตัวเดียวให้เป็นแปดนะจ้า ถ้าไม่ชอบแปดให้เอาเลขสามไปรูดนะคะ แล้วก็มาวิ่งแปดแทนด้วยจ้ะ แล้วถ้าใครอยากจะมาบ้านของแอดบีนะคะ ให้ทุกคนทำการกดใน ให้กดติดตามไว้เลย แล้วก็ดูโพสต์ชุมชนนะ เข้าไปที่ เอ่อ หน้าช่องแล้วจะมีโพสต์ชุมชนเราจะลงไว้ให้แล้วนะ ถ้าใครรีบเข้าเลยนะ ช่วงนี้กำลังฟรีมากๆเลยนะคะ ก็ค่ำคืนนี้ขอลาไปก่อนเด้อจ้า สวัสดีค่ะ